หน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะคะ จะมีวิธีการในการกำหนดอย่างไรบ้างคะ
ในเบื้องต้นเลยนะครับหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับชาติระดับท้องถิ่นหมู่บ้านครับ
ค่ะ
หมู่บ้านสำคัญที่สุดนะครับก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหมู่บ้านนั้นนะครับเราจะ
อืม ค่ะ
โดยหลักแล้วก็จะให้หมู่บ้านมีหน่วยเลือกตั้งได้หนึ่งหน่วยเลือกตั้งนะครับอันที่สองก็คือหลักที่เราจะใช้เนี่ยนะครับก็คือ
อืม
จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย 1,000 คนต่อหน่วยเลือกตั้ง
อืม
นะครับแต่ถ้าไม่ถึง
ค่ะ
1,000 ก็จะรวมอาจจะรวมเป็น2หมู่บ้าน
อืม
นะครับเป็นหน่วยเลือกตั้งหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ
ค่ะ
หมู่บ้านหนึ่งก็คงไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับก็คงอำนวยความสะดวกกับประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม ค่ะ
แยกเป็นหมู่บ้านนี่ครับ สำหรับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นจะเป็นผู้กำหนดหน่วยเลือกตั้งครับ คนที่กำหนดหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งกกต.ก็ต้องมีคำสั่งแต่งตั้งไปนะครับ จะกำหนดวันกำหนดหน่วยเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน
อืม
นะครับในกรณีที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเขตของหน่วยเลือกตั้งให้ดำเนินการก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วันนะครับเว้นแต่มีเหตุจลาจลหรือว่าอุทกภัยต่างๆเวลาน้ำท่วมเราตั้งหน่วยนั้นไม่ได้เราอาจจะน้อยกว่า
อืม
10 วันก็ได้ครับ
อืม ค่ะ